กลับเข้าสู่ช่วงห้องรับแขกนะคะ วันนี้แพทมีเรื่องราวเบาๆนะคะ แต่ว่าอาการไม่เบาอย่างชื่อนั่นก็คือเรื่องโรคของเบาหวานมาฝากกัน แต่ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ไปติดตามกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะมาพบกันเช่นเคยในช่วงห้องรับแขกนะคะ ในวันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของโรคเบาหวานที่จริงๆแล้วในรายการของเราเนี่ยก็นำเสนอมาหลายครั้งแล้วก็หลายแง่มุมแล้วนะคะ แต่ในวันนี้ค่ะเรามีเรื่องของอาหารเสริมตัวหนึ่งที่จะช่วยเกี่ยวกับโรคนี้ได้โดยเฉพาะนะคะ แต่ว่ารายละเอียดจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับอาจารย์วรชาติทองธนานะคะ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านผลิตภัณฑ์เสริมสุขภาพค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
อืมคือจริงๆเราเคยเจอกันมาแล้ว
ครับผม
นานแล้วเนาะทีนึงแล้วค่ะ
นานแล้วครับ
แต่ว่าในวันนี้เนี่ยต้องมาขอความรู้อีกครั้งในเรื่องของอาหารเสริมตัวนี้แต่ว่าก่อนที่จะเข้าถึงเรื่องอาหารเสริมเนี่ยอยากจะให้พูดคุยถึงเรื่องของโรคเบาหวานกันสักนิดนึง
<laughs> ครับ ครับผม
คือปัจจุบันนี้เนี่ยคนเป็นกันเยอะขึ้น
ครับ
แล้วก็อย่างที่ทราบกันว่าเบาหวานเนี่ยมันเหมือนภัยเงียบ
ครับผม
ที่อาจจะค่อยๆคืบคลานมาช้าๆอยากจะถามอาจารย์สักนิดนึงว่าปัจจุบันเนี่ยคนเป็นโรคเบาหวานมากน้อยแค่ไหนล่ะคะ
มากเอ่อตอนนี้จากสถิตินะครับผมผมไม่แน่น่าจะทะลุเกินเอ่อสี่ร้อยล้าน
ทั่วโลก
ทั่วโลก
ค่ะ
แต่สำหรับในประเทศไทยก็ก็มากอยู่
อืม
แต่ว่าโดยสถิติทั่วไปเนี่ยเดินมาสิบคนเนี่ยนะฮะจะเป็นเบาหวานสักหกคน
ค่ะ อื
หกเอ่อหกคนนี้สามคนนี้
ม ค่ะ
รู้ตัวเองว่าเป็นเบาหวานแล้วแต่อีกสามคนเป็นเอ่อเป็นเขาเรียกว่าเอ่อเขาเรียกว่ามหันตภัยเงียบ
อา ค่ะ
นะฮะที่ไม่รู้ตัวเองตรงนี้อันตราย
อืม
เพราะว่าเบาหวานสับโดยทั่วไปเราจะรู้ตัวก็ต่อเมื่อเราไปปัสสาวะ นะมีมดมาตอมอันนี้คนส่วนใหญ่จะสังเกตลักษณะแบบนี้ใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะ
แต่ถ้าในชีวิตประจำวันของคนเราเนี่ยทุกวันนี้เราใช้ชีวิตแบบไลฟ์สไตล์การกินอาหารทุกอย่างเราจะเน้นในเรื่องของคาร์โบไฮเดรต
อืม
โปรตีนและไขมันซะส่วนใหญ่
ค่ะ
ขาดวิตามินกับเกลือแร่ ดังนั้นแล้วนะฮะ <coughs> ฮอร์โมนอินซูลิน ที่ผลิตมาจากตับอ่อนนี่นะฮะในส่วนของ
อือฮึ
beta cell เนี่ย มันจะเข้าถ้าถ้ามันทำงานอย่างปกติอยู่แล้วแล้วภาวะร่างกายต่างๆนี่นะฮะปรับสมดุลในเรื่องของอาหารที่ครบห้าหมู่
ค่ะ
นะฮะครบห้าหมู่นะฮะแล้วอาหารต่างๆนี้มันก็จะ
อืม
ทำให้ร่างกายเนี่ยแปรสภาพจากอาหารที่เรากินเข้าไป เอนไซม์เป็นตัวนำและก็แปรเปลี่ยนสารอาหารต่างๆอย่างคาร์โบไฮเดรตนี่ก็จะเป็นกลูโคสนะฮะต่างๆเหล่านี้
อืม
แล้วคำว่ากลูโคสเนี่ยนะฮะเวลาฮอร์โมนอินซูลินที่เข้ามาควบคุมเพื่อนำพาเจ้ากลูโคสเนี่ยแปรเปลี่ยนพลังงานให้กับร่างกาย ถามว่าพลังงานให้กับร่างกายนั้นหมายความว่าเราสามารถเดินเหินกินนอนอะไรต่างๆ
อืม
อันนี้คือพลังงานจากกลูโคสจากสารอาหารจากอาหารที่เรารับประทานเข้าไป
ค่ะ
แต่เมื่อไหร่ถ้ากลูโคสมีอยู่ในปริมาณกระแสเลือดมาก
อืม
เพราะอะไรเพราะว่าฮอร์โมนอินซูลินเนี่ยไม่สามารถควบคุม โดยปกติ เบาหวานของคนเราจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ ถึงไม่เกิน หนึ่งร้อย
ค่ะ
นะฮะเปอร์เซ็นต์ต่อมิลลิกรัมเนี่ยนะฮะแต่ถ้าเกิดเกิน หนึ่งร้อย ขึ้นไป ภาวะเสี่ยงหรือภาวะเขาเรียกมหันตภัยเงียบนะจะอยู่ระหว่างช่วงนี้
อือฮึ อืม
หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบ ร้อยจนถึงภาวะเกินหนึ่งร้อยยี่สิบละรู้ตัวเองว่าเป็นเบาหวานก็ต่อเมื่อ
ค่ะ
มีอาการอ่อนเพลีย
อืม
นะครับแล้วก็กินเยอะแต่น้ำหนักลด
อืม
นะครับแล้วก็ส่วนส่วนใหญ่ก็เวลาไปตรวจก็จะเกินละเป็นเบาหวานเต็มขั้น
ค่ะ อืม
อันนี้เกิดจากการบริโภคทั่วไปนอกจากนี้ก็จะมีพันธุกรรมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะฮะพ่อแม่ญาติพี่น้องปู่ย่าตายายที่เคยเป็นก็อาจจะมีสิทธิ์ถึง
ค่ะ
ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์
อืมคือใครที่มีกรรมพันธุ์ว่าเป็นเนี่ย
ที่อาจจะส่งผล
ควรจะระวังเป็นพิเศษ
ครับอาจจะส่งผลแล้วสมัยนี้ก็คือ ไม่อย่าว่าแต่โรคเบาหวานเลยโรคต่างๆนะมันจะเคลือบคลานเข้าอยู่ที่ สามสิบเนี่ยจะเริ่มละแต่เมื่อก่อนนี่สี่
อืม
ห้า หกสิบเราถึงจะเริ่มเป็นโรคกัน
ค่ะ อืม
แต่สมัยนี้มันขยับใกล้เข้ามาเนื่องจากอาหารที่เรากิน
อา
ดังนั้นแล้วนะฮะถ้าใครที่เป็นเบาหวานอยู่หรือยังไม่รู้ตัวเองควรที่จะไปตรวจ
อืม
นะเวลาเรารับประทานอาหารไปถึงแม้หลายๆคนอยากมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทำงานปัจจุบันฉันไม่เคยเจ็บไม่เคยป่วย
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ไม่ค่อยชอบไปตรวจสุขภาพเนี่ยอันนี้อันตราย
อืม
เพราะคิดว่าตัวเองยังยังสามารถทำงานได้อยู่
ค่ะ
แต่เมื่อไหร่ถ้าเป็นแล้วเนี่ยนะฮะภาวะของตามมันเกินไปแล้วมันควบคุมยาก แล้วโรคต่างๆก็จะตามมาไม่ว่าจะเป็นความดันหัวใจ
อืม ค่ะ
คอเลสเตอรอลจนถึงว่าอัมพฤกษ์อัมพาตได้เลย
อืม คือมาเป็นแพ็กรวมเลย
นะครับแพ็ครวมเป็นเบาหวานน้ำตาลขึ้นเกินหนึ่งร้อยยี่สิบหกแล้วเนี่ยแพ็กเกจต่างๆมันจะจู่โจมเริ่มเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงขนาดว่าบางคน
อืม ค่ะ
เออหลายๆคนแพ้ภัยตัวเองเนื่องจากว่าต้องถูกแพทย์สั่งตัดขากรณีที่เป็นเบาหวานแล้วมีแผล
อื
ไม่ว่าจะเป็นแผลส่วนไหนก็แล้วแต่เพราะเวลาเป็นแผลที่เบาหวานเนี่ยมันลุกลาม
ม ค่ะ
ถึงถึงเราจะรักษาให้มันดีขึ้นดีขึ้นยังไงก็ เออสักพักหนึ่งเนี่ยเพราะคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยต้องต้องล้างแผลทุกวัน
ค่ะ
นะฮะหลายๆคนก็ไม่อยากไปโรงพยาบาลก็ล้างแผลอยู่กับบ้านล้างสักพักมันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม
อืม อืม
ต่างๆเหล่านี้จนถึงขั้นแพทย์จะต้องสั่งตัดอวัยวะเพื่อรักษาชีวิตผู้ป่วย
คือ โอ้โฮ
อันนี้คือความน่ากลัวอีกแบบหนึ่งของเบาหวาน บางคนเป็นเบาหวานถึงขึ้นตา
อืม
นะฮะจนจอประสาทตาเสียไปเลยก็มี
ค่ะ
นะครับ
อันนี้คือในกรณีที่บอกว่าไม่รู้ตัว
ครับผม
ไม่ทราบทิ้งไว้เนิ่นนานจนมันลุกลามไปใหญ่โตแล้ว
ครับผม
ทีนี้ก่อนที่ จะมาเป็นมากขนาดนี้เนี่ยมันมีข้อสังเกตอะไรได้อีกไหมคะ อาจจะบอกว่าอย่างที่อาจารย์บอกว่าอ่อนเพลีย
ครับผม
แล้วก็กินแล้วก็น้ำหนักไม่ขึ้นแล้วก็อาจจะมีมดมาตอม
ครับ
แต่ว่ามดมาตอมเนี่ยเชื่อว่าปัสสาวะเราตอนนี้คือทุกคนใช้ชักโครกเนาะ
อือฮึ
<laughs> ยังไม่ทันตอมก็ไปหมดแล้วเราอาจจะไม่ได้สังเกตด้วยวิธีนั้น
ใช่ครับ อือฮึ
เราจะสังเกตตัวเองได้ยังไงอีกไหมคะว่าเอ๊ะเราอาจจะเกิดความผิดปกติแล้ว เพราะบางคนเนี่ยคือถ้าตรวจร่างกายเป็นประจำทุกปีไม่มีปัญหาแน่นอน
ครับผม
แต่คนที่บอกว่าชาติหนึ่งตรวจที <laughs> หรืออาจจะแบบโอ๊ยไม่อยากตรวจอะตรวจแล้วก็เจออะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ถ้าเกิดพูดไปก็คือความรู้สึกของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเลยนะเราเราบอกไปบางครั้งอาจจะ
ค่ะ
เขาเรียกว่าเซนส์ในการที่เราจะรู้ตัวเองนะค่อนข้างน้อย
อืม
นอกจากว่าเราไปตรวจบางคนไม่เคยตรวจเนี่ยอันตราย
ค่ะ ค่ะ
แต่หลายๆคนนี่นะฮะก็ไปตรวจก็ไม่เจอแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้
ค่ะ
อย่างที่บอกนอกจากเพลียแล้ว นอกจากว่าบางครั้งเรา กลางคืนเนี่ยนะถ้าเกิดเราลุกขึ้นบ่อยๆลุกปัสสาวะเนี่ย
ค่ะ
ก็อาจจะมีผล นะส่วนคนส่วนใหญ่จะลุกปัสสาวะกลางคืนไม่เกินสองครั้ง
ค่ะ
นะครับผมแล้วก็เวลาเรารับประทานอาหาร
อืม
มีการง่วงนอน
อืม
นะฮะง่วงนอนแล้วก็อ่อนเพลีย
ค่ะ
อาการต่างๆเหล่านี้มันบางครั้งมาแสดงถ้าบางบางครั้งเราอาจจะทำงานมาหนัก ก็มี
ค่ะ
ถึงบอกว่า คนเราสมัยนี้รู้ตัวว่าตัวเองจะเป็นโรคนั้นโรคนี้ค่อนข้างยากถ้าเราไม่ไม่ใส่ใจจริงๆนะฮะหรือไม่ไปตรวจจริงๆเพราะส่วนใหญ่คนจะเป็นเบาหวานนี่ก็คือไม่เคยไปตรวจโรค
อืม อ่าจริง
เวลาไปตรวจเริ่มเริ่มรู้ตัวว่าเป็น ช่วงระหว่างหนึ่งร้อยจนถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยนะเป็นภาวะที่เสี่ยง
ค่ะ
ถ้าปล่อยเนิ่นนานไปถ้าเราไม่ตรวจช่วงนี้
อืม
เกินแน่นอนแล้วเป็นเบาหวานโดยโดยโดยตรงเลย
อืม ค่ะ
แล้วการรักษาอะไรต่างๆนี้ค่อนข้างที่จะยุ่งยากเพราะต้องควบคุม
อืม
ควบคุมอะไรไหมฮะควบคุมเรื่องแป้ง ควบคุมเรื่องน้ำตาลแต่คนเราสมัยนี้
ค่ะ เต็มที่มาก
ปกติโดยทั่วไปแล้วไม่เคยควบคุมเรื่องพวกนี้เลย
อ่าจริง
นะฮะไม่ว่าจะเป็นแป้งน้ำตาลอะไรต่างๆเวลาทุกวันแล้วสมัยนี้เวลาเหมือนกับลิ้นรับรสของเราเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราเติมเครื่องปรุงอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
มันรู้สึกว่าเหมือนมันรับได้ช้า มันจนบางครั้งเราไปกินอาหารตามสั่งหรือกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะฮะบางคนใส่น้ำตาลเนี่ยใส่หลายๆช้อนนะ
อืม
อ่าหลายๆหลายแล้วบางครั้งเรามองอู้ทำไมใส่เยอะแยะขนาดนั้นแต่บางครั้งถ้าเกิดเราไปกินเองเนี่ย
ค่ะ อืม
เราก็เผลอเลยแล้วก็ลืมแล้วก็ใส่จริงๆ มันจะเข้มข้นมากๆแล้วทำให้เมื่อก่อนอ่ะ อย่างสมัยปู่ย่าตายายลิ้นของของคนเราเนี่ยจะจะไวในเรื่องรับรู้รสอะไรต่างๆแต่ทุกวันนี้เนื่องจากว่าเรากินอาหารแบบเร่งรีบ
ค่ะ
นะฮะแล้วกินอาหารตามปากพูดง่ายคือตามภาษาชาวบ้าน
อืม อืม
ตามอำเภอใจทำให้โรคต่างๆน้ำตาลเอยไขมันเอยเข้าไปสะสมแล้วที่สำคัญที่สุดไม่ค่อยออกกำลังกาย
อา
เพราะอะไรเพราะว่าอ้างเหนื่อยจากการทำงานกลับไปบ้านเย็นรถติดสารพัดทุกอย่าง
อืม ไม่มีเวลาคำนี้เลย <chuckles>
ถูกต้อง คือไม่มีเวลาพูดง่ายๆไม่มีเวลาแล้วจะทำให้ส่งผลเนี่ยมันเริ่มสะสม
อา
พอเราเป็นนิดเป็นหน่อยแล้วก็ซื้อยามาทาน
ค่ะ
ไม่ไปหาหมอนี่นี่นะมันก็ดีขึ้นช่วงนั้นเป็นภาวะที่ร่างกายปรับสมดุลมันมีอะไรต่อต้านมีปฏิกิริยาก็จะทำให้ร่างกายปรับปรับเปลี่ยนสภาพเพื่อเพื่อตอบรับกับสิ่งที่เอ่อเขาเรียกว่าเข้ามามีปฏิสัมพันธ์กับร่างกายเพราะเซลล์ต่างๆมันจะเริ่มปรับ
อืม อืม
พอปรับปรับเข้าปรับเข้าแล้วทำให้ร่างกายเนี่ย เอ่อเสียภาวะของการคงที่จะคงสมดุลในสภาพเซลล์สื่อสารถึงเซลล์ระหว่างกันเนี่ยนะฮะมันก็เลยทำให้ยากขึ้นยากขึ้น
อืม
ยากขึ้นในการที่จะ เซลล์มันจะรักษาด้วยตัวของมันเองเวลาเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะฮะเรากินอาหารผิดเพี้ยนเข้าไปเนี่ยนานๆเข้านานๆเข้ามันมันคล้ายๆกับว่ามันเริ่ม drop ลงเหมือนตับอ่อนเหมือนกัน
อืม ค่ะ
ตับอ่อนเราทำงานอยู่ตลอดเวลานะฮะ
อืม
ถ้าตับอ่อนยังสามารถผลิตฮอร์โมนอินซูลินเข้ามาควบคุมได้อย่างดีและอย่างพอเพียงเนี่ยเบาหวานก็จะไม่เกิด
ค่ะ
แต่ว่าตับอ่อนบางครั้งเราตั้งแต่เกิดมาจนถึง แก่เฒ่าอะไรอย่างเงี้ยฮะมันทำงานอยู่ตลอดเวลามันไม่สามารถพักได้นั้น
อืม
จะมีวิธีการไหนที่สามารถทำให้ตับอ่อนของเราเนี่ยนะยังคงสภาพอยู่
ค่ะ
โดยทั่วไปโดยตามธรรมชาติของเราแล้วอาหารที่ครบห้าหมู่เป็นสิ่งที่ดีมากๆทานทุกมื้อแต่ทุกวันนี้เราทานกันไม่ได้เท่านั้นเองโรคจึงทำให้มีหลายๆโรคไม่อย่าว่าแต่โรคเบาหวานเลยนะฮะโรคทุกโรคเนี่ยมันก็จะมารวมแล้วก่อตัวขึ้น
อืม ค่ะ จริงๆ อืม คือสรุปเลยหลักๆแล้วเนี่ยโรคต่างๆมันเกิดมาจากการที่เราตามใจปากอาหารการกินที่เราสั่งใส่เข้าไปนี่แหละเป็นปัจจัยหลักเลยกรรมพันธุ์เนี่ยอาจจะเป็นปัจจัยรองตามลงมาแต่ก็มองข้ามไม่ได้คือใครที่มีปัญหาครอบครัวแบบนี้อันนี้พึงระวังไว้ก่อนไปตรวจบ่อยๆเพราะฉะนั้นการตรวจร่างกายเนี่ยสำคัญแต่อย่างที่อาจารย์บอกว่าคืออาหารห้าหมู่จริงๆเราเรียนมาตั้งแต่เด็กเนาะอาจารย์เนาะ
ถูกต้อง ครับ ครับผม ครับ ครับ เรียนมาตั้งแต่เด็กหลายๆคนรู้
แล้วเราก็รู้ด้วยว่าเอออาหารห้าหมู่มีอะไรบ้างนะ
ครับ
มีข้าวมีนู่นมีนี่แต่เอาจริงๆแล้ววันวันหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมลองคิดตามดูว่าเรากินได้ครบห้ามื้อห้าหมู่กี่มื้อ
ครับ
บางทีไม่ได้สักมื้อเลย
หลายคนอาจจะแย้งตอนเช้ามาผมกินข้าวกะเพรา
อ่า
กะเพราหมูไข่ดาวครบแล้วนะเนื้อผักไขมงไขมันครบแต่ว่า
ค่ะ อ่าฮะ
ทุกวันนี้นอกจากอาหารที่ครบห้าหมู่
ค่ะ
ถึงแม้หลายๆคนกินอาหารครบห้าหมู่แต่แต่อะไรรู้ไหมสารพิษ
ค่ะ อ
ที่ปืนมากับการทำเกษตรกรรมอุตสาหกรรมอะไรต่างๆผมเพิ่งได้ข่าวมาองค์การอนามัยโลกยกตัวอย่างในเรื่องของแฮมเบอร์เกอร์
ม ค่ะ อืม
ฮอทดอกอะไรต่างๆว่าเป็นตัวเสี่ยงมะเร็ง
ค่ะ ใช่ค่ะอืม
เห็นไหมฮะ อาหารทุกอย่างที่เราผ่านมากินทุกปัจจุบันเรามันอันตรายมากมันไม่ได้เหมือนเมื่อก่อน ดังนั้นนะฮะเรา หลีกเลี่ยงยากอ่ะหลีกเลี่ยงยากที่จะรับสารเคมีหรือสารพิษอะไรต่างๆเข้าร่างกาย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นทางตรงทางอ้อมหรืออะไรก็แล้วแต่เราหลีกเลี่ยงได้ได้ยากมาก
ค่ะ อืม คือเอาจริงๆแทบจะหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยด้วยซ้ำเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์ก็มีสารต่างๆ
ครับผม ครับ
ผักมันก็โอ้โหฉีดยาฆ่าแมลง
ถูกต้อง
หรือคือแทบจะทุกชนิดเลย นอกจากว่าเราจะต้องทำอาหารทานเองทุกมื้อ แล้วก็ล้างจนสะอาดจริงๆ ใส่ใจมากจริงๆ ซึ่งมันเป็นไปได้ยากเหลือเกิน
เป็นไปได้ยากและส่วนใหญ่ครอบครัวไม่ค่อยมีเวลาทำเรื่องพวกนี้
อืม คือแม้กระทั่งข้าวปัจจุบันนี้ก็มีสารหนูสารปนเปื้อนมาด้วย
ครับ
อันนี้เนี่ยเราเรียกว่า โอ้โห แล้วเราจะทำยังไงดีคะ
ชีวิต ชีวิตคนในในเมืองหลวงเนี่ยหรือในเมืองชุมชนใหญ่ๆเนี่ยค่อนข้างอันตราย
อืม ค่ะ
กับเสี่ยงเรื่องภาวะโรคอะไรต่างๆเหล่านี้
อืม
บางครั้งเราอาจจะอิจฉาคนแถวชนบทแต่ตอนนี้นะคนแถวชานเมืองชนบทเนี่ย สารพิษเนี่ยมันก็เริ่มคืบคลานเข้าไปละ
อา
เป็นกันทั่วโลกนะฮะ
ค่ะ
ในส่วนนี้ฉะนั้นเราควรต้องระวัง
อืม อืม ระวังเนี่ย
ระวังมากน้อยแค่ไหนมันก็ระวังยากเพราะเรากินอาหารทุกวัน
<chuckles> ใช่ค่ะ
ยกเว้นแต่หลายๆคนอาจจะพิถีพิถันหน่อยแต่ว่าต้องเสียเวลาค่อนข้างค่อนข้างมาก
อาใช้เวลาเยอะนิดหนึ่ง
นะครับใช้เวลาเยอะในการที่เราจะเลือกอะไรต่างๆเหล่านี้ก็เลยทำให้บางครั้งเราก็ไม่ไม่สามารถที่จะทำตาม
ค่ะ
อย่างเมื่อก่อนได้อะไรอย่างเงี้ยต้องต้องปล่อยเลยตามเลยทีนี้การปล่อยเลยตามเลยของชีวิตการกินทุกวันทุกวันทำให้
อืม
ร่างกายของเราได้รับสารอาหารไม่เพียงพอ
ค่ะ
เอนไซม์มันเริ่มลดน้อยถอยลงไปถอยลงไปจนทำให้ภาวะร่างกายขาดเอนไซม์
อืม
เลยทำให้โรคเนี่ยมันจู่โจมได้รวดเร็ว
ค่ะ คือ พอจริงๆเนี่ยแพททำรายการสุขภาพมาพักใหญ่ๆ ก็เริ่มรู้สึกว่าไม่อยากจะกินอะไรเข้าไปในปาก <laughs> รู้สึกอันนี้ก็กินไม่ได้ อันนี้ก็กินไม่ได้ อันนั้นก็ไม่ควร อันนี้ก็ไม่ควร เอ๊ะ เราก็เริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะ จริงๆเราควรจะทำยังไงดี มันจะมีวิธีป้องกันยังไง
ครับ
อย่างเรื่องของ I-ZULIN เนี้ยค่ะ คุณผู้ชมอาจจะแบบ เอ๊ะ แล้วตัวนี้เนี่ยช่วยเรื่องอะไร
ครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร I-ZULIN ที่ที่ผมจะนำมาเสนอวันนี้นะครับเป็นนวัตกรรม
ค่ะ
ถามว่าหลายๆคนเนี่ยนะฮะเวลาเราเจริญเติบโตขึ้นมาตั้งแต่เด็กเนี่ยเราจะมีในร่างกายของคนเราเนี่ยจะมีเอนไซม์อยู่
อืม
นะฮะไม่ว่าจะเป็นเอนไซม์ย่อยอาหารเอนไซม์ที่ได้จากพืชเอนไซม์ที่ได้จากสัตว์สิ่งต่างๆเหล่านี้ล้วน มันเป็นสิ่งที่เป็นองค์ประกอบอยู่ในเซลล์อยู่ในร่างกายหรือสิ่งมีชีวิตอะไรต่างๆถ้าเราขาดเอนไซม์นั่นหมายความว่าเรามีชีวิตอยู่ไม่ได้
ค่ะ
เพราะเอนไซม์โดยเฉพาะเอนไซม์อะไมเลสเนี่ยนะฮะ มันเป็น ตัวที่ทำหน้าที่ในการเปลี่ยนพวกแป้งพวกข้าวอะไรที่เรากินเข้าไป ให้มันเป็นสารอาหารให้มันได้กลูโคสและนำไปใช้เปลี่ยนเป็นพลังงาน
อืม
ถามว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร I-ZULIN ช่วยในเรื่องอะไร เป็นนวัตกรรมที่อาศัยในเรื่องของภูมิดั้งเดิมของปัญญาเขาเรียกว่าภูมิดั้งเดิมของชาวบ้าน
ค่ะ
ที่เราเคยได้ยินสมัยเมื่อก่อนในเรื่องของการหมักจุลินทรีย์
อือฮึ
หมักยีสต์หมักทำไวน์ ทำ อะไรต่างๆที่เกี่ยวกับยีสต์แบคจุลินทรีย์แบคทีเรียต่างๆเหล่านี้นะมันอยู่ในเขาเรียกว่า ชีชีวพันธุ์ณสมัยปู่ย่าตายายที่เราเคยเรียนรู้มาแต่ทุกวันนี้ปัจจุบันนี้เริ่มเลือนหายไป
อืมค่ะ
อาจจะมีอยู่แล้วอาจจะหลายอย่างถ้าเกิดเราพูดถึงเมื่อก่อน ปู่ย่าตายายของเราเนี่ยไม่ค่อยจะมีใครเกิดโรค
อืม
โรคเบาหวานแทบไม่รู้จักเลยมะเร็งแทบไม่มี
อืม ค่ะ
แต่ทุกวันนี้เนื่องจากว่า เราขาดสิ่งนี้ไปถามว่าเอนไซม์ได้มาจากส่วนไหนมาจากอาหารสด
อืม
โดยปกติของของคนเราทั่วไปเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยนะฮะ ที่จริงแล้วควรที่จะบริโภคอาหารสด
อืมสดนี่คือสดยังไงคะผักสด
สด ผักสดเนื้อสด
เนื้อเนื้อสดเลย
ถูกต้องแต่ว่า
อืม
คือ ชีวิตของคนเราหรือมนุษย์เราเนี่ยเป็นอีกแบบหนึ่งนะฮะ
ค่ะ อ้อ
แล้วเราไม่สามารถเข้าไปกินแบบนั้นได้ไม่เหมือนสัตว์ทั่วไป
ค่ะ
ดังนั้นแล้วดูเราจะเปรียบเทียบถ้าเกิดมนุษย์กับสัตว์ทั่วไปโดยสิงโต
อืม ค่ะ
นะฮะเสือ
อา
เขากินเขาไม่ได้มากินผักหุงต้มอะไรแบบเรานะใช่ไหมฮะทำไมเขา
ค่ะ
มีชีวิตยืนยาว
อืม
ไม่ค่อยมีโรคเนอะนอกจากมีการบาดเจ็บในเรื่องของการ ตามภาษาของสัตว์ทั่วไปแต่เราเนี่ยนะคือ
ค่ะ
นวัตกรรมของเราก็เริ่มเกิดคือมีการหุงต้ม
อืม
มีการใช้หม้อต้มตุ๋นอะไรต่างๆทำให้เอนไซม์ในพืชผัก
ค่ะ
หรืออาหารที่เราปรุงเนี่ย
อืม
มันหายไป
อืม
ถ้าเกิน สี่สิบห้า องศาขึ้นไปแล้วเอนไซม์ก็จะหายขาดหายไป
ค่ะ คือจริงๆเอนไซม์เนี่ยไม่ควรโดนความร้อนมากไม่ได้อืม
ใช่ไม่ได้ แต่เราก็มีอีกวิธีการหนึ่งถ้าหลายๆคนเลือกที่จะบริโภคผักสด
ค่ะ
นะฮะ ก็พวกผลไม้
อา
วิตามินกับเกลือแร่อันนี้ก็พอช่วยได้เพราะอย่างข้าวเนี่ยเราเราไม่สามารถไปกินข้าวที่แบบข้าวดิบหรืออะไรที่ไม่ได้แล้วก็ต้องมาหุงใช่ไหมฮะ
ค่ะ อืม อืม อืม
ในส่วนนี้เอ่อเป็นเป็นสิ่งที่เรานั่นมากันอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าในเรื่องของแป้งเนี่ยนะฮะมีอะไรต่างๆเราก็สามารถเอ่อ อย่างแป้งเนี่ยเราหาได้จากเผือก จากมัน
อืม
แต่เราก็ไม่สามารถทานได้อีกพวกมันดิบเผือกดิบแล้วก็ทานไม่ได้
อืม ค่ะแล้วก็ต้องเอามาผ่านความร้อนอยู่ดี
แล้วก็เอามาอุ่นมาต้มมาผ่านความร้อนดังนั้นทำให้เอนไซม์มันขาดหายไปเรื่อยและเราจเจริญเติบโตขึ้นเอนไซม์ในร่างกายของเราก็เริ่มลดน้อยถอยลงไป
อืม
ดังนั้นผลิตภัณฑ์ I-ZULIN เนี่ยนะฮะ จะมีในส่วนที่มีของจุลินทรีย์ด้วย จุลินทรีย์ที่สามารถผลิตเอนไซม์
ค่ะ
นะฮะในส่วนประกอบของ I-ZULIN หลายๆคนก็คิดเอ๊ะทำไมพูดถึงเรื่องเอนไซม์อย่างเดียวใน I-ZULIN ก็จะมีพวกจมูกข้าวสาลีผงนะฮะโปรตีนสกัดจากถั่วเหลืองวิตามินอี
อืม อืม
ต่างๆเหล่านี้เป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่งของที่จะทำให้จุลินทรีย์ในแคปซูลเนี่ยทำงาน
อืม
เพราะถ้าเกิดเราพูดถึงเอนไซม์อย่างเอนไซม์อะไมเลสโปรตีเอสอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราจะเปรียบเทียบกับหนึ่งแคปซูลในตัว
ค่ะ
I-ZULIN เนี่ยนะฮะ
อืม
หนึ่งแคปซูลให้เอนไซม์ถ้าเกิดเราจะกินเอนไซม์ให้เท่ากับหนึ่งแคปซูลเราต้องกินพืชผักผลไม้ให้ได้ประมาณยี่สิบกิโล
โอ้โฮ
ครับ
แคปซูลเล็ก ๆ เนี่ยเหรอคะ?
ครับผมแคปซูลเล็กๆสีไอวอรี่เนี่ยนะฮะ
ค่ะ เทียบกับเรากินผักผลไม้ ยี่สิบ กิโล
ใช่แต่ถามเรากินไม่ได้ถึงขนาดนั้น
อ้อ คือกิโลเดียว ย แย่แล้วค่ะ <chuckles> เออ
ใช่ นะฮะแล้วถึงได้บอกว่าหลายๆคนเออมันเหมือนกับเส้นผมบังภูเขา
ค่ะ
นะฮะเราสามารถเลือกผลิตภัณฑ์ที่มาเสริมในสิ่งที่เราขาด
อืม
ผมพูดถึงในกรณีเอนไซม์ของเราเนี่ยมันขาดทุกวันทุกวันอยู่แล้วเพราะว่าเราไม่สามารถกินอา อาหารสดได้ทุกมื้อ
ค่ะ
นะฮะโดยเฉพาะพืชผักผลไม้เราไม่สามารถ
อืม
หามากินยิ่งสมัยนี้หลายๆครอบครัว
ค่ะ
ผลไม้ มีค่อนข้างราคาแพง
อืม
บางบางบางครอบครัวจะตัดเรื่องนี้ไป
ค่ะ
ใช่ไหมฮะเพราะว่า
อืม
ต้นทุนมันสูง และการใช้ชีวิตทุกวันนี้มันมันเริ่มที่แบบว่าค่าครองชีพอะไรต่างๆมัน มันมันสูงมากก็เลยตัดในเรื่องของพืชผักผลไม้แล้วก็ไปกินอาหารกันง่ายๆทำให้เราขาดสิ่งนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆฉะนั้นนะฮะถ้าเกิดเราทุกวันนี้นะฮะอย่างที่บอกโรคเนี่ยมันจะเริ่มจู่โจมสามสิบก็เริ่มเป็นละ
อืม
บางคนอายุสามสิบห้าเริ่มเป็นเบาหวานก็มี
อืม คือคนเป็นอายุน้อยลงๆ
เป็นอายุน้อยลงนะฮะแล้วในกรณีนะฮะอย่างที่บอกเส้นผมบังภูเขาสิ่งไหนที่เราขาด
อืม
ควรที่จะเสริมเข้าไป
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดเรา เอ่อเราไม่สามารถเสริมเข้าไปได้เนี่ยหลายๆคนอาจจะอ้างอ้างว่าผมกินอาหารครบห้าหมู่ทุกวัน
ค่ะ
แต่คุณไม่สามารถกินพืชผักผลไม้ได้ทุกวันอยู่แล้ว
อืม
ฉะนั้นแล้วเนี่ยนะฮะถ้าสิ่งไหนที่เราขาดควรเสริมเข้าไป มันง่ายกว่า นะฮะนวัตกรรม I-ZULIN ที่ผมคิดทำขึ้นมาเนี่ยนะครับ ตัวจุลินทรีย์เนี่ยมันจะเข้าไปในร่างกายในหนึ่งแคปซูลเนี่ยแล้วก็แตกตัว จมูกข้าวสาลีผงโปรตีนสกัดจากถั่วเหลืองมันก็จะมีส่วนผสมเอ่อเขาเรียกว่าเป็นสารอาหารที่เข้าไปเสริมกระตุ้นการทำงานของของเอนไซม์ทีเอนไซม์ถามว่าเวลาเข้าไปในร่างกายของเราแล้วเนี่ยมันก็จะไปดึงในเรื่องของศักยภาพอาหารณที่เรากินเข้าไป
ค่ะ
แล้วเอาไปเปลี่ยนใช้เป็นพลังงานโดยเฉพาะเอนไซม์อะไมเลสคนที่เป็นแผล
อืม ค่ะ
คนที่มีเป็นเบาหวานและเป็นแผลเนี่ยนะฮะอะไมเลสสามารถไปย่อยสลายหนอง ที่บริเวณแผลได้แล้วแผลจะเริ่มดีขึ้น
อืม ค่ะ
นะฮะหลายๆคนที่เคยใช้ตัวผลิตภัณฑ์ I-ZULIN อย่างเคสของคุณละออนะฮะอันนี้ไม่มีแผล นะฮะน้ำตาลลด
อือฮึ
ลดลง
ค่ะ
นะฮะแล้วก็คุณเสมือนคุณไพบูลย์
อืม
อันนี้มีแผล
ค่ะ
คุณเสมือนนี่นะฮะก็คือกับคุณไพบูลย์เหมือนกันมีแผลที่เท้าแล้วก็จะ วันนั้นเนี่ยนะที่ผมไปเนี่ย แพทย์เนี่ยบอกให้ท่านคือจะต้องตัดขาละ
อืมถึงขั้น
ผมก็บอกให้อาจารย์ไพบูลย์กับคุณเสมือนใช้ดูก่อน
ค่ะ
ใช้ดูและใช้ตัวผลิตภัณฑ์ไป I-ZULIN ไปสักพักเนี่ยนะแผลมันเริ่มดีขึ้น
อืม
ตอนนี้ก็คือไม่ต้องเสียขาไป
โอ้
นะฮะ
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ไม่ต้องเสียขาไปเพราะว่าผมแนะนำถึงขั้นคืออาจารย์ไพบูลย์เนี่ยเวลาแผลที่ที่ข้อเท้าเนี่ยนะฮะ
ค่ะ อะฮะ
ตอนเช้ามาผมแนะนำให้อาจารย์อาจารย์ไพบูลย์เนี่ยเทเขาเรียกแกะแคปซูลออก
ค่ะ
แล้วก็โรยบริเวณปากปากแผลเลย
อืม
นะฮะแล้วก็จะทำให้แผลต่างๆเนี่ยมันเริ่มดีขึ้น
ค่ะ คือนอกจากทานเข้าไปแล้วเอามาทาได้ด้วย
ใน นอกจากทานเข้าไปแล้วใช่
ค่ะ
กรณีหลายๆคนที่ เป็นเบาหวานเนี่ยนะฮะและน้ำตาลสูงเกิน
ค่ะ
สองร้อย สามร้อย ขึ้นไปเนี่ย
อือฮึ
เวลาทานตัวผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเข้าไปเนี่ย ช่วงระหว่างวิกฤตซ่อมแซมของเซลล์เนี่ย
ค่ะ
มันก็จะมีวันเจ็ดวันบางคนอาจจะมีน้ำตาลสูงขึ้น
อืม ค่ะ
มากกว่าผิดปกติ
อืม
มีหลายๆเคสที่ตกใจ นะฮะสูงขึ้นหกร้อย เจ็ดร้อยก็มีโทรมาหาผมอะไรเงี้ยทำถามว่าทำไมอาจารย์มาขึ้นได้สูงขนาดนี้บางคนตกใจไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลหมอตรวจหมอนัดตรวจคือปกติน้ำตาลสองร้อย
โอ้โฮ ค่ะ อืม
สามร้อยวันนั้นหมอตรวจพอดีขึ้นสูงมากเลยสาม สี่ ห้าร้อยตกใจ
ค่ะ
นะฮะแต่แต่ลืมนึกถึงตัวเองไปว่าถ้าเกิดคนที่เป็นเบาหวานขึ้นสูงขนาดนั้นไม่สามารถอยู่ได้
อืม
นะอาจจะมีการช็อกหมดสติอะไรก็แล้วแต่แต่ทำไมเขาถึงสามารถอยู่ได้อยู่
ค่ะ อะฮะ
นั่นคือวิกฤตซ่อมแซมของเซลล์หลายๆคนอาจจะตกใจนี่ผมบอกไว้ก่อน
อ๋อ หมายถึงเวลาพอเราทานเข้าไปแล้วเนี่ย
เวลาใช้ตัวผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถูกต้อง
อ๋อ มันอาจจะ
ในวิกฤตซ่อมแซม
ค่ะ
ใช่มันจะมีผลวิกฤตซ่อมแซมทำให้เซลล์ต่างๆมีความเป็นพิษอ่อนๆความเป็นพิษอ่อนๆของเซลล์นี่หมายความว่าเซลล์ในบริเวณนั้นที่กำลัง ปรับเปลี่ยนในเรื่องของการปรับสมดุลเนี่ย
อือฮึ
มันจะทำให้เหมือนกับว่าความพิษอ่อนมันกำลังขับสารพิษออกมา
ค่ะ
สารพิษที่ขับออกมามันจะระคายเคืองต่อเซลล์บริเวณรอบข้างบางคนอาจจะมีอาการไม่สบาย
อือฮึ
ปวดหัวตัวร้อนบางคนมีผื่นขึ้น
อืม ค่ะ
ถามว่าทุกสิ่ง ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะมันเป็นสัญญาณที่ดี
อ้อ เหรอคะ
เป็นสัญญาณที่ดีเพราะร่างกายกำลังปรับปรับในเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่า
ค่ะ
สารพิษต่างๆเนี่ยมันก็จะถูกขับออกไม่ว่าจะเป็นเหงื่อ
อือฮึ อือฮึ
นะฮะทางปัสสาวะทางอุจจาระ
ค่ะ
หรืออะไรต่างๆเหล่านี้ นะครับอันนี้อย่าตกใจหลายๆคนอาจจะตกใจในเรื่องแต่นั่นเป็นเขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่ดีสิ่งที่ดีเพราะว่าเรามีการปรับเปลี่ยนละ
อืม
เวลาปรับเปลี่ยนแล้วทำให้ร่างกายเริ่มดีขึ้น
ค่ะ
นั่นหมายความว่าการปรับสมดุลในร่างกายของเรามันจะเริ่มปรับได้ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
โอ้โฮ แต่ มันทำเป็นไปได้ยากมากเลยนะคะที่จะไม่ให้ตกใจเนาะ
ถูกต้อง
พอเราเห็นแบบนี้อุ๊ยตายแล้วกินอะไรผิดเข้าไปหรือเปล่าอาหารเสริมมันแบบ
หลายคนเป็นเป็นลักษณะแบบนั้นถ้าเป็นภาษาชาวบ้านทั่วไปก็
ใช้ไม่ได้ไหม ค่ะ
มันแสลงหรือเปล่าหรือมันอย่างนี้หรือเปล่า
อา หรือว่าเราอาจจะกินเข้าไปแล้วมันไม่ดีกับเราไหมเออคืออามันอาจจะดีกับคนอื่นแต่มันอาจจะไม่ดีกับเรา
ครับ ครับ
เราคือจะทำยังไงคือแบบว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าเนี่ยมันคือเกิดจากอาหารเสริมตัวนี้กำลังทำงานหรือว่าอาการของเรากำลังแย่จริงๆเออมันมันก็ตอบได้ยากนะคะ
ครับผม <laughs> ตอบได้ยากหลายๆคนเนี่ยนะผมแนะนำให้เอ่อ บางคนนี่ตกใจผื่นขึ้นเนี่ย
อะฮะ
ก็แนะนำให้ใช้ผ้าเย็นมาประคบแต่อย่าไปเกาไปทำอะไรสักพักมันจะเริ่มดีขึ้น
ค่ะ อะฮะ
อย่างเบาหวานที่เห็นผลจริงๆก็คือน้ำตาลสูงห้าสี่ห้าหกร้อยเนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ
เอ่อตอนนั้นเนี่ยถามคนตกใจใช่
ค่ะ
หลายๆคนบางบางคนหมอทักเนี่ย
เออ
ก็จะตกใจละจิตใจก็จะเริ่มตก
อ๋อ
มันเป็นไปได้ยากที่เราจะ control ในเรื่องพวกนี้ได้ถูกต้อง
ใช่ อา
ต้องเข้าใจถ้าน้ำตาลสูงขนาดนั้นคุณยังแบบ ถ้าดึงสติกลับมาได้เนี่ยนะฮะเออทำไมฉันรู้สึกว่ายังปกติอยู่
อา
ทั้งที่น้ำตาลถึง
ขึ้นปี๊ดขนาดนั้นอืม
ขึ้นขนาดนี้ ถ้าเราดึงมาได้เนี่ย มันก็จะ control อยู่ในนั้นนะฮะแต่ถามว่ามันก็พูดยากเหมือนกันในเรื่องสิ่งต่างๆแต่ว่ามันเป็นการที่เราบ่งบอกว่าเราบอกกันแต่เนิ่นๆหลายๆคนวิกฤตซ่อมแซมมันผ่านพ้นไปได้ว่ามันเจ็ดวัน
ค่ะ อืม อืม
ร่างกายฟื้นได้ได้ได้ดีขึ้น
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ใช้อย่างต่อเนื่อง
อือฮึ
ในส่วนนี้
อืม
นะตรงนี้ก็คืออย่างที่บอกโปรโมชั่น
ค่ะ
มารายการทั้งทีบริเวณมานะฮะโปรโมชั่นวันนี้อย่างที่บอกหนึ่งเอ่อหนึ่งกระปุกมีอยู่หกสิบแคปซูล
อืม ค่ะ
จากราคา สองพันหกร้อยห้าสิบ ซื้อหนึ่งกระปุกเราแถมฟรีหนึ่งกระปุก
อา
นะจากราคา ห้าพันสามร้อย
ค่ะ
ซื้อหนึ่งกระปุกแถมฟรีหนึ่งกระปุกในราคา สองพันหกร้อยห้าสิบ บาท
ค่ะ
ย้ำนะฮะหนึ่งกระปุกฟรีหนึ่งกระปุก สองพันหกร้อยห้าสิบ บาทโทรไปที่
ค่ะ
ศูนย์ สอง สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า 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 หรือ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะครับ
อืม
ศูนย์ สอง สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า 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 หรือ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด จัดส่งฟรีทั่วประเทศ
ค่ะอันนี้มีจำนวนจำกัดไหมคะ
สามสิบ สายแรก
อา
นะครับโทรเข้ามาอย่างที่บอกท่านสามารถโทรเข้ามาอย่างที่บอกแล้วทดลองนำไปใช้อย่างที่บอกมีเครื่องตรวจเจาะที่บ้านตรวจได้เลย
ค่ะ ค่ะ อืม
ตอนเช้ามาท่านตรวจได้เลยนะฮะ
ค่ะ
น้ำตาลจากเครื่องตรวจหลังจากนั้นสี่สิบนาทีจะลดให้เห็นทันที
อืม ค่ะแหมเอาเป็นว่าเดี๋ยวนะคะเราจะมาพูดคุยต่อกันต่อในครั้งหน้าเพราะเชื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะยังแบบว่าไม่ค่อยเคลียร์กับ I-ZULIN ตัวนี้ว่าเอ๊ะแล้วต้องใช้กับคนที่เป็นเบาหวานเท่านั้นไหมหรือว่าเบาหวานขนาดไหนใช้ได้มีข้อจำกัดไหมใครใช้ไม่ได้หรือรายละเอียดต่างๆนะคะรับรองว่าในสัปดาห์หน้าเราจะมาพูดคุยกันให้ละเอียดกว่านี้นะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์ค่ะ
ครับ
เอาละค่ะตอนนี้พักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงหน้าค่ะ <laughs>